ที่นี่เป็นที่ตั้งของกาชาดสากล ซึ่งเป็นแหล่งรวมของความช่วยเหลือจากนานาชาติที่มายังผู้ประสบภัยสึนามิที่อาเจะห์ครับ ข้างหลังนี้เป็นที่ตั้งของหน่วยงานต่างๆ กว่า 140 องค์กรจาก 80 ประเทศ ปัญหาในขณะนี้ก็คือว่าทางอินโดนีเซียนั้นกำลังจะขีดเส้นตายให้หน่วยงานความช่วยเหลือจากนานาชาติ โดยเฉพาะกองทัพจากต่างชาตินั้นจะต้องถอนตัวออกไปภายในวันที่ 26 มีนาคมนี้ครับ
ความไม่ชัดเจนเรื่องเส้นตายเกิดขึ้นมานานแล้ว ล่าสุดรัฐบาลอินโดนีเซียเลื่อนกำหนดสำหรับหน่วยบรรเทาทุกข์ฝ่ายพลเรือนจากนานาประเทศออกไปอีก 2 เดือน แต่เส้นตายสำหรับทหารต่างชาติยังไม่เปลี่ยนแปลง ต้องถอนออกไปภายในวันที่ 26 มีนาคมนี้ หลายประเทศแสดงความกังวลว่าจังหวัดอาเจะห์จะกลับสู่การเป็นเมืองปิดเหมือนกับที่เป็นมาในอดีต เพราะยังมีการสู้รบแบ่งแยกดินแดน ขณะที่สหภาพยุโรปแถลงว่าจะจับตาดูการใช้เงินช่วยเหลือที่ให้แก่อาเจะห์เกือบ 12,000 ล้านบาทอย่างใกล้ชิด เพราะเกรงว่าจะมีการทุจริต สอดคล้องกับรายงานประจำปีขององค์กรที่ปรึกษาความเสี่ยงทางการเมืองและเศรษฐกิจที่ระบุว่า อินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีการคอร์รัปชันสูงที่สุดในเอเชีย ผู้ประสบภัยส่วนใหญ่ต่างรู้สึกว่ายังไม่ได้รับความช่วยเหลือเท่าที่ควร นี่คือ1 ใน 4ของวัดพุทธในจังหวัดอาเจะห์ซึ่งมีชาวพุทธอยู่ประมาณ 3,000 คน หลังจากถูกคลื่นสึนามิถล่ม มีชาวพุทธสูญหายไปประมาณ 1,000 คน รวมถึงสามีและลูกชายของหญิงคนนี้ ซึ่งมีบ้านอยู่ติดกับวัด แต่แทบไม่เหลือซากบ้านให้เห็น และทำให้เธอต้องร่ำไห้อีกครั้งเมื่อหันกลับไปมอง ความช่วยเหลือที่เธอได้ในวันนี้ก็คือ เงินจำนวนหนึ่งจากเมตตาจิตของพระในพุทธศาสนา ชิปจิตนิยม รายงานจากจังหวัดอาเจะห์อินโดนีเซีย
Jangan putus asa, berjuang terus.